จงยอมให้เด็กเล็กๆเข้ามาหาเราอย่าห้ามเขาเลยเพราะว่าชาวแผ่นดินสวรรค์เป็นของคนเช่นเด็กเหล่านั้นพระเจ้าที่รัก เวลานี้ลูกระลึกถึงเด็กๆลูกหลานที่เป็นที่รักของเราทั้งหลายรวมไปถึงเด็กๆทั่วโลกนี้ลูกขอบคุณพระเจ้าที่ความรักของพระองค์โอบล้อมพวกเขาไว้ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าตั้งแต่วิญญาณจิตใจและร่างกายของพวกเขาที่จะไม่มีสิ่งชั่วร้ายใดๆหรือโรคภัยไข้เจ็บมาแตะต้องชีวิตของเด็กๆได้ลูกขอบคุณพระเจ้าที่ความโปรดปรานของพระองค์นำพวกเขาให้อยู่ในที่ที่ถูกต้องพบกับคนที่ถูกต้องและได้ทำสิ่งที่ถูกต้องในทุกช่วงวัยของชีวิตพวกเขาเสมอลูกอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์อาเมน